พันตำรวจโทอัตพลจินตาคมผบ.ร้อยตชด.445 สั่งการให้ร้อยตำรวจโทวิเชียรพรหมแก้วหัวหน้างานกิจการพลเรือนนำกำลังพลเจ้าหน้าที่ตชด.445 ออกสำรวจเส้นทางในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาหลังจากที่ฝนตกข้ามวันข้ามคืนติดต่อกันนานหลายวันจนทำให้เกิดดินสไลด์ถนนทรุดพังที่บริเวณบ้านสวนใหม่หมู่ที่ 3 ตำบลยะรมและถนนสายรามงทานน้ำใสหมู่ที่ 5 ตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพร้อมกับมีการตรวจสอบระดับน้ำในคลองถึงแม้ว่าวันนี้ในพื้นที่นั้นฝนจะหยุดตกแล้วแต่ท้องฟ้ายังมืดครึ้มตลอดทั้งวันมีโอกาสที่ฝนจะตกลงมาอีกทางเจ้าหน้าที่ต้องเตรียมความพร้อมไว้ตลอด
ถ้าเกิดดินไม่ไหลก็ไม่เป็นไรครับถ้าดินมันไหลไป
24 ชั่วโมงหากเกิดเหตุจะได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ตลอดเวลาจุดแรกที่เกิดดินสไลด์ถนนพังเสียหายบริเวณสวนใหม่ซึ่งเป็นถนนของทางหลวงชนบทได้เกิดดินสไลด์จนถนนนั้นทรุดตัวเป็นระยะทางประมาณ 10 เมตรเป็นเหวลึกลงไปประมาณ 30 เมตรถนนหายไป 1 ช่องจราจรทางเจ้าหน้าที่อบต.ยะรมได้นำแผงกั้นจราจรพลาสติกและเทปกั้นเขตตลอดแนวไหลทางที่ชำรุดทำสัญญาณให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนได้รับทราบเพิ่มความระมัดระวังเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายส่วนจุดที่ 2 ที่ถนนสายรามงทานน้ำใสเป็นบริเวณที่เคยเกิดดินสไลด์ถนนพังมาแล้วดินสไลด์ลงไปในคลองทำให้มีถนนพังเพิ่มขึ้นอีกถนนเส้นนี้ได้มีดินสไลด์ถนนพังถึง 2 จุดซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 500 เมตรเป็นถนนของทางหลวงชนบทเช่นกัน